ส่งท้ายปีคนหน้าตาดีขอเสียงดังๆหน่อยเลย สวัสดีครับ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  โอ้เธอนั้นคงเป็นบ้าที่กลับตัวคืนนี้ ช่วงอากาศกำลังดูแสนดีเสียงคำฉันจากใจ อยู่กับเธอในแป๊บเดียวแค่เสี้ยวนาทีก็มีความหมาย ไม่อยากจะให้เธอไปได้ไหม โอ้ ยังไม่หายคิดถึงเธอเลยแต่จะเผลอนิดเดียวทางเฉยปล่อยใจมันล่วงเลย Please Please ช่วยกันมา Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day because I marry you Oh baby good time
I got money สู้ราคา I don't want you ooh tonight อย่าปล่อยฉันลำพังเธอฟังคำอ้อนวอน Don't you say goodbye ขอบใจเธอคนดีจะกลับเดี๋ยวแม่ด่าแยกย้ายคืนนี้เจอกันอีกทีตั้งชาติกว่าภาวนาทุกค่ำคืนอยากมีเธอเคียงจันทราล้นมีเพียงสองเราเคียงคู่บนเตียงนิทรากรรมเทพนะคันรอแคนสอนถ้าเธอไม่ตกลงกลับบ้านน้ำตาคงเปื้อนหมอน Baby baby come กลับมาตุลตาตอนยอมได้ไหม
Please do Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day because I marry you Oh baby good good time Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day because I marry you Oh baby good time เสียงหายไปไหนเสียง ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลด้วยนะครับเสียงระฆังดังมาก อย่าลืมนะฮะคูปองละสามสิบบาทนะครับผมร่วมลุ้นด้วยกันนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Oh baby Time ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ ตอนนี้สมควรแก่เวลาที่คุณแม่จะมอบรางวัลให้ ขอบคุณมากครับ สองใบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมแวะเข้ามาได้นะฮะมาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับผมจะบอกให้ว่าขอบคุณครับ วันนี้นะครับ สลากละสามสิบบาทเท่านั้นแต่รับประกันว่า ทุกๆสามสิบบาทของท่านได้รับรางวัลแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ แหม ถือมาพวงเบลเลอร์เลยให้นิดเดียว คุณแม่เก็บไว้เพลงหน้าใช่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ โอ้โห อะไรนะครับ หอมแก้มได้ไหม คุณแม่คุณแม่ได้หอมแก้มผมและผมได้อะไรคุณแม่บ้าง ให้หอมกลับ เดี๋ยวเป็นภูมิแพ้นะคุณแม่ ขอบคุณมากครับ ผมแทบแย่ สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะฮะ ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อสวัสดีครับนะครับ ครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับผมน้องฟอร์มชลพิพรรธน์นะครับศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ คิดให้คิดให้ใครฮะ อ๋อรางวัลรางวัลตอนนี้รางวัลใหญ่ของเรานะครับมีทีวีห้าสิบห้านิ้วโอ้โห มาลุ้นกันได้อยู่ด้านนู้นใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ทีวีห้าสิบห้านิ้ว โอ้โห ใครได้ไปนี่บอกเลยว่าดูเขาดาวกับแฟนหรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่กับเพื่อนกับพี่กับน้องได้เลยนะฮะ อย่าขอบคุณมากออกเองแล้วฮะ โอ้ทำไมบูธนี้ออกดีจัง ใครยังไม่ได้ซื้อครับมีไหมยกมือหน่อย รอเลยนะครับรอผมขายอ่าได้ เอางี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมร้องเพลงแรกจบแล้ว ผมขอผู้ รุ้นรางวัลกับผมหนึ่งท่านห้าใบมีไหมฮะ มีไหมครับนับ นับหนึ่งอ่าโอเคคุณแม่มาฮะ ฮะ ห้ารางวัลนะคุณแม่ ถ้าเกิดได้รางวัลเล็กคุณแม่เอาไปถ้าได้รางวัลใหญ่เราแบ่งกันเนาะ ไปนะครับ ห้าใบเท่าไหร่คุณพี่จ๋า ร้อยห้าสิบบาท ฮะ คุณแม่ด้วยใช่ไหมอ่ะสิบใบสิบใบฮะ อ๋ออาจองไว้ก่อนงั้นคุณแม่จองไว้ก่อนนะ อันนี้ห้าใบนะ อันนี้ห้าใบ อย่าลืมที่เราตกลงนะ รางวัลเล็กคุณแม่เอาไป รางวัลใหญ่เราแบ่งกัน แบ่งกันนะ โอเคฮะ ผลงานเพลงต่อไปเลยแล้วกันครับผมคิดถึงเธอครับมอบให้กับทุกๆคนในงานกาชาดด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เพลงนี้ช้าๆขอดูมือโยกซ้ายขวาหน่อยได้ไหมจ๊ะ ใจคนไม่แน่นอนมันยากย้อนเหลือเกินเมื่อใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อ ถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอ ฉันบ้างไหมนะคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม ช่วยกันได้ไหม ว่าอาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้โห คิดถึงเธอ สำหรับพี่ๆด้านหลังนะครับ ใครสงสัยนะฮะเดินมาถามได้นะจ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินบอกใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ ทำไม วัยรุ่นส่งเสียงดังๆว่า อาจเป็นเพราะ วัยรุ่นเยอะมากไป อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ อีกรอบมาอาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ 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 สำหรับคนเดียวด้วยครับผม